สวัสดีครับ มาอยู่กันเกมนี้นะวันนี้ก็คือไม่มีอะไรนะครับ ก็จะแนะนำหรือสอนวิธีการซื้อขายเหรียญ HE Token จากเกม Hero Empire นะครับ ก็เมื่อวานตอน3 ทุ่มเราไลฟ์ไปก็ได้รับกระแสดี เพราะผมไม่รู้ว่าเขามีการขายเหรียญอยู่นะครับผมเสียดายมากเลยนะเนี่ยกดเข้าไปปุ๊บก็จะเจอเลยนะครับ น่าจะต้องกดให้ถูกเว็บนะ ห้ามเข้าผิดเว็บนะครับผมอ่ะทีนี้ก็ Copy เหรียญก็อาจจะต้องเอา เนี่ยไปเปรียบเทียบหน่อยมาหรือยังก็พิมพ์คำว่า he นะครับ แล้วก็หา มาดูเลขเหรียญตรงกันหรือเปล่า A9ED7 วางลงไปตรงนี้ก็ได้อ่ะ A9ED7 นะครับ อย่าลืมว่าใน Coingecko มันเอาเลขเหรียญมา search ไม่เจอนะ คุณจะต้องพิมพ์ตัวรหัสชื่อเหรียญลงไปนะครับ เลขเดียวกันเห็นไหมแสดงครับไม่น่าจะผิดแล้วทุกคนนะครับ ส่วนใครที่อยากรู้ว่า Hero Empire เป็นยังไงคือเกมอะไรก็ไปอ่านตัวของ White Paper ดูรูปเว็บเขาดูรูปแบบเกมของเขานะ เป็นเกม Auto Chess นะครับ เป็นนี่แล้วก็พวกของ Support หรือตัวผู้ร่วมระดมทุนต่างๆ ตามนี้เลยนะครับผม เยอะมากนะครับ แล้วก็พวกช่องนี้นะครับ ในการที่จะสอบถามติดตามข่าวสารต่างๆ ของเขาไปกดไปติดตามได้ก่อนลงทุนเราต้องศึกษาก่อนทุกคน ย้ำว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะ เป็นคลิปสอนที่จะให้เราซื้อเหรียญโดยปลอดภัยไร้ scam เท่านั้นนะครับผมจะต้องทำการตรวจสอบก่อนซื้อ ห้ามกดเข้าไปเว็บ แล้วก็กดพ่วงพ่วงพ่วงตามลิงก์ของเขานะอันตรายมากนะอาจจะเป็นเว็บปลอมที่คุณ search มาจาก Google นะครับ ทีนี้ทำยังไงอีกวิธีหนึ่งก็หลังจากได้เหรียญมาแล้วเข้า Coingecko แล้วใช่แล้วถูกต้องอาจจะตรวจสอบอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เข้าไปที่ตัวของ CoinMarketCap อีกสักเว็บนึงได้นะครับ ยืนยันนะครับ พิมพ์คำว่า he อีกทีหนึ่งนะครับ ก็กดนี่ผมก็ทำการทดสอบมาเบื้องต้นแล้วว่ามันใช่นะครับ เลขเหรียญตรงกันนะครับ A9ED8 ตรงแสดงว่าน่าจะใช่แล้วไม่ผิดแล้ว แต่ถ้าใครอยากจะดูพวกของ Twitter ของเขาก็กดทวิตนะครับ แล้วก็หาชื่อ Hero Empire นะครับ อาจจะเอามาจาก ชื่อนี้ก็ได้ของเขานะกดแบบนี้ Copy นะครับ จากชื่อเว็บอะนะเนี่ยชื่อเว็บของเขานะกด double click เอาเฉพาะชื่อเว็บไม่ต้องเอา .com มานะครับ แล้วก็ไป search ในตัวของทวิตนะครับ นี่กรณีที่ใครไม่ไว้ใจมันใช่หรือเปล่าอ่ะมาดูอีกทีหนึ่งกดปุ๊บ มันเข้านี่ เข้า Hero Empire มีผู้ติดตาม 60,000 กว่าคนก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ ถ้าผู้ติดตามเยอะๆก็เป็นไปได้ สร้างก็เมษาโอ้สร้างไว้นานแล้วนะ ก็ลองกดเข้าไปดูซิลิงก์อะไรเนี่ย อ๋อ นี่กิจกรรมนะครับ เข้าไปดูว่า ไม่ใช่กิจกรรมหรือเปล่าเนี่ย ส่วนใหญ่เห็นหน้าตานี่เนื้อเป็นกิจกรรม airdrop อะไรพวกนั้นนะ แต่ไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ย อ่ะให้เรากดติดตามพวกนี้ถ้าสนใจจะลงทุนกับเขานะครับ ติดตามมาหน่อยข่าวสารต่างๆ แล้วเขาประกาศเราจะได้เห็นก่อนนะ มาติดตามหน้าเว็บอาจจะไม่รู้ข่าวสารนะครับผม ต่อไปก็ Telegram Discord กดติดตามไม่ได้กดเข้าไปดูได้นะครับผม นี่เลื่อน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  น่าจะใช่แล้วมีคนดูอยู่เยอะด้วยนะครับรูปแบบเกมเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหม แล้วก็ นี่ตัวของ crypto 94ดูไปนะครับดูไปเรื่อยๆแล้วก็ มี DAO Maker กดเข้าไปดูมันคืออะไรนี่สำหรับคนไม่ไว้ใจนะคนที่จะต้องตรวจสอบอย่างนี้ก่อนทุกคนแนะนำว่าควรจะทำอย่างนี้อย่ารีบซื้อนะครับเหรียญพอเห็นปุ๊บอย่ารีบซื้อดูความน่าไว้ใจความน่าเชื่อถือของเขาก่อนทุกคนว่ามันอ้างอิงมาจากฐานข้อมูลเดิมไหม มาตอนนี้ Hero Empire ก็ประกาศว่ามีตัว DEXTools ทำการ list เหรียญออกมาแล้วก็ มาดูกราฟทางนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับมาดูตรงนี้ 9DE 9ED8 ก็เลขเดียวกันนะครับชั่วโมงกราฟเป็นแบบนี้โอเคต่อไปชัวร์แล้วล่ะคุณก็ทำการซื้อถูกไหม แนะนำว่าใครที่อยากจะดูคลิปเกี่ยวกับรายละเอียดของเกมอีกอันนึงก็คือของช่องพี่ Play A Lot นะพี่ตัง Play A Lot นะครับเขาทำ เกี่ยวกับรายละเอียดของเกมรีวิวเกมโดยอ่านจากหน้าเว็บอ่านจากหน้า white paper นะครับให้เราฟังกันเป็นภาษาไทยนะครับพี่ก็แปลได้แปลเก่งนะครับแล้วก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแนะนำเกมใหม่นะครับที่เข้ามาซึ่งเกมดีไม่ดียังไงเราเป็นคนที่ตัดสินใจเองอย่าให้พี่เขาตัดสินใจทั้งหมดนะครับพี่เขาเพียงแต่หาเกมตามพี่น้องที่สนใจแล้วก็แนะนำพี่ตังไปพี่ตังก็ทำแปลให้นะครับเป็นคอนเทนต์ของพี่เขาประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ว่าคัดมาก่อนเพราะอย่าลืมว่าเกม NFT อ่ะมันเป็นเกมที่ใหม่บางเกมยังไม่มีพวกของ รูปแบบเกมอะไรพวกนี้แต่พี่ตังเขาคัดเบื้องต้นมาแล้วนะแต่ไม่ใช่ว่าพี่ตังคัดมาทุกเกมแล้วจะปังจะดังจะดีทุกเกมนะครับเราต้องศึกษาเองด้วยนะทุกคนอันนี้เป็นคำเตือนของเกม NFT ที่ใครที่จะสนใจจะเล่นหรือจะลงทุนนะครับต้องดูก่อนเองด้วยนะครับคัดมาก่อนนะครับแต่สำหรับคลิปพี่ตังเนี่ยก็ประกอบการตัดสินใจแล้วก็ดูนะดูเพื่อจะสนใจจะลงทุนก็ต้องดูหลายๆเกมหลายๆเว็บนะครับดูหลายๆสตรีมเมอร์ด้วยนะไม่ใช่ดูพี่ตังคนเดียวทุกคน โอเคก็ตามนี้ หลังจากนั้นก็ทำการเข้าซื้อนะผมจะเข้าซื้อในตัวของ coin PooCoin ซะส่วนใหญ่นะผมจะไม่ค่อยเข้าซื้อ PancakeSwap นี่ผม search เหรียญตั้งไว้ตั้งนานไม่เข้า <laughs> ไม่เป็นไรไม่เข้าก็เรามีที่ซื้อที่ใหม่ผมจะเข้าซื้อในตัวของ PooCoin นะครับส่วนใหญ่เลยก็กดเข้าไปที่ PooCoin พิมพ์เข้า PooCoin แล้วกัน นะครับ PooCoin เป็นเว็บ ประมาณนี้หน้าตาน่ารักอย่างนี้นะครับผมใครไม่เคยรู้จักก็ถือว่าคุณพลาดนะครับไม่ได้เห็นหน้าตาน่ารักแบบนี้นะครับเหรียญ แล้วก็เข้าไปที่ BSC ตรงนี้กดแล้วก็พิมพ์เลขเหรียญที่คุณก๊อปไว้เมื่อกี้นะครับไม่ใช่อันนี้สิถ้าคุณพิมพ์ว่า he อย่างนี้ไม่ได้นะอย่า เยอะมากเห็นไหมเหรียญ list ใหม่ๆจะมีเหรียญปลอมเยอะมากเอามาจากตัวที่คุณ confirm แล้วว่าใช่แน่ๆนะครับอันนี้ใช่แน่ๆเลยเมื่อกี้เพราะลิงก์ไปก็เจอหลายๆอันเลยนะครับก็กดเข้าไปอันไหนแล้วล่ะเมื่อกี้ นี่หน้าตาน่ารักอันนี้กดวางลงไปพอกดวางคุณจะเจออันเดียวนะครับA9ED8 ใช่แล้วจำได้แล้วนะครับกดปุ๊บ นี่ผมซื้อไว้ดอยเรียบร้อยแล้วนะครับผมใครอยากดอยเหมือนผมก็ซื้อตอนนี้ใครไม่อยากดอยก็หาช่วงที่ต่ำๆซื้อนะ <laughs> คือเมื่อคืนน่ะผมไลฟ์พอไลฟ์ปุ๊บผมไลฟ์ตอน 3 ทุ่มมีคนถามเกี่ยวกับ Hero Empire เยอะมากเราติดตามอยู่เพราะเราก็ดูอยู่นะครับดูคลิปพี่ตังดูคลิปหลายๆคนที่เกี่ยวกับทำคอนเทนต์กันประมาณนี้แล้วก็เกม Auto Chess แบบนี้เราก็สนใจเพราะเราเล่น Dota Auto Chess เราเล่นเกมแบบนี้อยู่ด้วยนะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันชื่อเกมเลยที่ไปลง ในตัวของเกม Dota เป็นเกมเสริมอ่ะ เราก็เล่นกันอยู่นะครับก็น่าสนใจอยู่แล้วก็ พอไลฟ์ปุ๊บก็ลืมไปเลยครับดูเสียโอกาสมากเลยนะเนี่ย นี่พี่แชมป์มาพี่แชมป์น่าเสียใจอ่ะเพราะนี่เราไลฟ์ตั้งแต่ 3 ทุ่มดูถ้าซื้อตอน 3 ทุ่มนี้ขึ้นมาขนาดนี้เลยนะ โอ้โหทำกำไรได้กี่ต่อ <laughs> เฮ้ยเสียดายพอผมไลฟ์เสร็จผมมาดูเอ้าเฮ้ยขายแล้วเลยเอารีบซื้อเอาพอรีบซื้อก็ลงแล้วก็หลับ ไม่เป็นไรหลับไปเดี๋ยวก็คงจะขึ้นมั้งอะไรเนี้ยคิดอย่างนั้นนะครับ โอเคอย่าลืมว่าคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะไม่ได้แนะนำให้ซื้ออะไรทั้งสิ้นแต่ก่อนซื้อหรือจะลงทุนตัดสินใจต้องศึกษาดูข้อมูลให้เยอะที่สุดก่อนนะครับทุกคนเป็นแค่คลิปแนะนำสอนการซื้อขายเท่านั้นนะมาทำการซื้อกันนะครับกดเทรดตรงนี้ผมจะซื้อโดย PooCoin นะเดี๋ยวนี้นะผมไม่ค่อยจะไปซื้อของ PancakeSwap แล้ว <laughs> มัน search หานานมากเนี่ยไม่เจอเมื่อกี้เปิดตั้งไว้ตั้งนานแล้วอ่ะ เนี่ยกดให้ดูว่าเป็นยังไงบางคนไม่เห็นหน้าจอเทรดก็จะต้องอย่างนี้นะครับกดอย่างนี้แล้วก็กดเทรดให้มันขึ้นหน้าจอแบบนี้มาทางนี้นะครับแต่ใครอยากดูกราฟแบบยาวๆยืดๆก็ต้องกดแบบนี้ มันก็จะมีหน้าจอตรงนี้ยืดขึ้นหน่อยนึงอ่ะต่อไปเทรดก็กดปุ่มนี้ให้โผล่ขึ้นมานะครับ หลังนั้นก็ทำการซื้อผมจะทำการซื้อโดย BNB หรือถ้าเกมเพิ่ง list ใหม่ๆแนะนำนิดนึงนะถ้าเกมเพิ่ง list ใหม่ๆเหมือนช่วงนี้ที่คุณกำลังซื้อแล้วมีความผันผวนอยู่เยอะๆเนี้ยคุณควรจะซื้อโดยเหรียญพวก stable coin นะครับผม คุณจะไม่ต้องจ่ายค่า slippage หรือว่าจะเสี่ยงนั่งลุ้นว่ามันจะมีความแกว่งหรือผันผวนอยู่เยอะเกินไปนะครับก็ให้ซื้อเป็นเหรียญ stable coin อาจจะแลกเป็น BUSD เก็บไว้นะครับก่อนจะซื้อก็ได้เหมือนกันยอมจ่ายค่าแก๊สสักไม่กี่บาทนะครับเพราะถ้า BNB แลกเป็น BUSD มันจ่ายค่าแก๊สไม่แพงนะครับผมแล้วก็มาเข้าซื้อตรงนี้นะครับอ่ะจะทำการเข้าซื้อนะ แต่เนื่องจากผมขออนุญาตผมไม่มี BUSD ในกระเป๋านะครับผมก็จะทำการซื้อทดลองทดสอบให้ดูโดยใช้ BNB นะผมจะซื้อนิดๆหน่อยๆนะครับผมนี่ 0.01 ของผมผมจะซื้อ 0.001 มาได้กี่เหรียญได้1เหรียญ <laughs> ค่าแก๊สคุ้มป่ะเนี่ยอ่ะ 5ได้5เหรียญโอเค ลองดูนะนี่จะทำการซื้อว่าซื้อได้ไหมนะครับ แล้วก็ slippage ผมใส่ไว้ได้ 0.1 นะนี่คือต่ำสุดของเขาแล้วนะครับถ้าใครอยากลองยอมรับได้ในช่วง slippage ก็กด auto ไว้ก็ได้นะครับมันจะเป็นปุ่มสีเขียวนี่คือ auto อยู่นะแต่ถ้าไม่ auto กดแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนค่าได้นะครับ อ่ะกด swap แล้วก็จ่ายค่าแก๊สนะครับนี่ค่าแก๊สก็ประมาณนี้ เดี๋ยวนี้ BNB ขึ้นนะครับก็ค่าแก๊สอาจจะแพงหน่อย confirm แล้วก็รอมันก็อยากรู้ว่าทำอะไรอยู่ตรงไหนก็ตรงนี้นะครับ อยากจ่ายค่าแก๊สเพิ่มก็กด Speed Up เวลาสมมติว่าเรากำลังทำซื้อขายกับคนอื่นเยอะๆแล้วแต่นะอันนี้ค่าแก๊สก็จะแพงขึ้นเรียบร้อย ผมก็จะได้เหรียญมานี่ได้มา 5.9 ผมซื้อไว้ 2,000 แล้วล่ะอันนี้คือ 2,000 ซื้อ 2 รอบนะ 2 จุด <laughs> ซื้อตอนดอยอีกแล้วนะครับเดี๋ยวใครมาดู ตอนหลังก็ตามที่บอกนะผมรอจะซื้อแต่ผมลืมไปเพราะผมมาไลฟ์ยาวไลฟ์ไป4 ชั่วโมงครึ่งเมื่อคืนน่ะกับพี่แชมป์ โอเคตามนี้ไม่ได้ยากนะทุกคนแต่จะต้องตรวจสอบแล้วก็หาแหล่งที่ไปที่มาให้ถูกต้องก่อนที่จะซื้อนะครับถ้าชอบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ให้กำลังใจกันนิดนึงกด Subscribe ช่องให้หน่อยก็ดีนะครับหรือกดติดตามช่องแล้วก็เรามีกลุ่ม Discord นะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้เก็บความรู้กันในช่องของTonnamGG Discord นะครับมีผู้ ร่วมสนทนาอยู่เยอะแล้วก็อยากหาข้อมูลอยากอ่านข้อมูลอยากทิ้งคำถามใน Discord ให้เพื่อนสมาชิกได้ตอบกันก็มาถาม ทิ้งตั้งไว้ได้นะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับผม